สวัสดีค่ะพบกับรายการที่นี่มีอะไรแล้ววันนี้ลุงจะพาทุกท่านมาเที่ยวงานฝาง เมืองพืชผักผลไม้อาหารผลิตภัณฑ์ดีมีคุณภาพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ไปดูกัน
งานนี้เราไปกันไกลหน่อยนะคะ ไปถึงเมืองฝาง เดี๋ยวลุงจะวาร์ปไปเลยนะคะ ถ้าทุกท่านเดินทางมาจากเชียงใหม่ เมื่อมาถึงตำบลแม่สูน สังเกตดีๆ มีตลาดแม่สูนสุขใจ แล้วให้ทุกคนนั้นเลี้ยวขวาอยู่เทิร์นเลยค่ะ แล้วจะเห็นป้ายอันใหญ่ ใหญ่ก่อนทางเข้างาน ลุงเดินทางมาถึงนี่ก็บ่ายแล้ว มีอะไรไปดูกัน เดินเข้ามาก็ของโปรดเลยขนมเบื้อง มีของขายเยอะแยะเลยฮะ แต่ที่ลุงสนใจสุดก็คือลิ้นจี่
ช่างภาพเรามาซื้อลิ้นจี่แล้วตอนนี้
เมื่อเราไปสอบถามคุณป้าว่าลิ้นจี่เนี่ยพันธุ์อะไร คุณป้าก็ตอบว่า
จีจักรพรรดิเจ้า
แล้วมันตะไดเจ้าป้า
ได้ป่ะ สิบบาทเท่านั้นทุกคนกิโลละหกสิบบาทลูกใหญ่ขนาดนี้ทุกคนนี่ ยังใหญ่อะ
หลังจากนั้นก็จัดเลยจ้า ลูกโคตรใหญ่ งำอย่างหวาน มีผลิตภัณฑ์แปรรูปเยอะแยะมากมาย แต่เอ๊ะ ขนุนใหญ่เบ้อเร่อเลยอะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำคอนเทนต์ยกขนุนกันค่ะ ตากล้อง ขอหยิบหยิบอันนี้ให้ลูกหน่อย โอ้ยยกไม่ขึ้นนะอืม ยกไม่ขึ้นจริง ผมไม่ไหว
ลูกใหญ่ขนาด สี่สิบสาม กิโล ต่อไปเรามาดูนิทรรศการการเกษตรกันดีกว่า มีอะไรบ้างนะ
และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ซุ้มการประกวดผลผลิตทางการเกษตรนะคะ
โดยอบจ.เชียงใหม่ได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดงาน
การประกวดผลผลิตทางการเกษตรของงานฝาง เมืองพืชผักผลไม้อาหาร ผลิตภัณฑ์ดีมีคุณภาพ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ้า โอ้ย ตะกร้าปาดหัว
เดี๋ยวลุงจะพาไปดูแต่ละอย่างของพืชผลทางการเกษตรนะคะ ไป เดินอันดับหนึ่งลิ้นจี่ของเรานี่เองนะคะ ต่อไปเป็นส้มสายน้ำผึ้งค่ะลิ้นจี่จักรพรรดิก็มีนะทุกคนมีกล้วยด้วยนะคะกล้วยน้ำว้าแล้วก็มี ฟักทองโอ้ยอันนี้น่ากินค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยมีฟักทองผลยักษ์ด้วยนะ นี่มะม่วง อันนี้น่าจะหวานน่าดูนะเนี่ยโอ้ เด็ดไปสักอันหนึ่ง แล้วเดี๋ยวลุงจะพาไปดูซุ้มอื่นๆที่เขาจัดงานกันนะคะ ไปไปกัน
ซุ้มต่างๆภายในงานก็จะมีเกร็ดความรู้นะคะ เป็นการปลูกลิ้นจงลิ้นจีปลูกใบชาไปถึงการจัดแสดงสินค้าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรอุ้ยมีไม้เสียบผักให้กินด้วยแถมมีต้นกล้าแจกฟรี
การ รวม แถม
ปุ๋ยนี่ก็แจกฟรีนะ มีสภาเด็กและเยาวชนตำบลแม่สูนด้วยนะเขาก็ให้ความรู้แก่เรา
น้อง อธิบาย
เข้าใจมาก และยังมีของเล่นแจกด้วย และแล้วประธานในพิธีก็มาถึงท่านนายกอบจของเรานี่เอง
ถึง เข้ามาทำไมอ่ะ
มาเปิดงานไงล่ะจ๊ะอิหนู บรรยากาศในการเปิดงานก็ happy นะคะทุกคน
มี
พลุให้ดูด้วย
สอง สามค่ะ
ดังขนาดปอสะดุ้ง มีการแสดงโชว์การละเล่นของเด็กๆด้วยนะโอ้ยชอบไอตัวนี้อ่
โอ้
พระพุทธเจ้านะครับ
ะ
ได้เสด็จขึ้นไปโปรดพุทธมารดาที่
รัญญาลังการัตน์ น้องออม สัดส่วน สามสิบสอง สาวสี่ สูงร้อยหกสิบ น้ำ
และวันนี้ที่นี่มีอะไรเราขอลาไปก่อนนะคะ อี พี หน้าเราจะพาไปที่ไหนไปดูกัน บ๊ายบาย